หลังจากที่การโชว์ทั้งหมดจบลง V Reporter ก็ได้คว้าตัวทั้งโค้ชก้องและโค้ชเจนนิเฟอร์คิมมาพูดถึงความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น หลังจากที่จบการแข่งขันรอบ Live Round สัปดาห์แรกแบบสดๆร้อนๆกันเลยครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกเป็นไงภูมิใจแค่ไหน ภูมิใจอยู่แล้วผมมั่นใจ
อืมภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าหายเหนื่อย
ภูมิใจแค่ไหน ครับ
รู้สึกว่าเอ่อ เด็กๆลูกทีมเขาทำได้ดีมาก อะไรที่เราบอกเขาไปอะไรที่เราแนะนำเขาไปเขานำไปใช้นำไป ปรับปรุงออกมาแล้วก็ทำออกมาได้ดี ก็รู้สึกเออมันหายเหนื่อยนะรู้สึกว่า <tsk> อะไรที่บอกไปเขาทำให้เราได้ดีอ่ะ
ได้มันขึ้นมาอะไรแบบนี้แล้วก็มี
เออใช่
คนชื่นชอบลูกทีมของเรา
ใช่ ครับ
ตอนนี้หนักใจแค่ไหนตอนตอนสุดท้ายตอนตัดไป
ก็ ที่จะต้องเลือกไว้สองแล้วก็ปล่อยกลับบ้านไปสองเป็นเรื่องที่หนักใจพอสมควรเพราะว่าน้องๆทุกคนเขาก็ตั้งใจทำอย่างดีนะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยทุกคนก็ทำได้ดีณโมเมนต์นั้นผมก็คงต้องใช้หลักการที่ว่าณ
ใช่ครับ
นาทีนั้นก็ดูว่าใครทำได้ผิดพลาดน้อยที่สุดก็ เก็บคนนั้นไว้
พอใจไหมกับโชว์ของ ทั้ง
โหยคือมันมันมันไม่ใช่แค่พอใจกับโชว์ของเรานะ พอใจกับทั้งทั้งแบบ คืออย่างเวลาที่ ด้วยความเป็นโค้ชของพวกเราคนอื่นอาจจะไม่เห็นเนาะเวลาเด็กอะมีรอบซ้อม พวกเราก็จะช่วยกัน คือมันไม่ได้เป็นการแค่ว่าเราแค่โค้ชเด็กของเราเอง เรารักทุกเด็กทุกๆคนเนี่ยที่เข้ามาในรอบรอบตั้งแต่ blind audition มาถึงตรงนี้เลย
มีความผูกพัน
มันมีความผูกพันกัน แต่เราก็เราภูมิใจแบบเป็นความภูมิใจอย่างสองทีมเนี่ยเกลี่ยกันไปเลยอะเราภูมิใจน้องนนท์เราภูมิใจน้องตาของเราเราภูมิใจ สวยของเขาเราเราภูมิใจน้องนัทอะไรเงี้ยเราก็ภูมิใจไปด้วย
จากเวลาที่เราออกอากาศไปสดน้อยเหลือเกิน อาจจะไม่ได้มีโอกาสพูดกับ ลูกทีมของเราที่เราไม่ได้เลือกให้เป็นตัวแทนของทีม นี้อยากจะบอกอะไร
ก็อยากจะบอกว่าเขาไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมเชื่อว่าเขาเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ก็มีคนรู้จักเขาเยอะแล้วล่ะแล้วผมเชื่อว่าเส้นทางถนนสายดนตรีของเขาเนี่ยสว่างแล้วมันเปิดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับมันมีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกในตัวเขาเยอะแยะมากแล้วก็ คนทั้งประเทศก็ได้เห็นแล้วว่าเขาทำได้ดีมาก
ครับ
แต่ณวันนั้นข้อผิดพลาดเขาจะเยอะไปนิดนึงแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาทำไม่ดีทุกคนเห็นแล้วว่าเขาเก่ง
ครับ
รับรองว่าบนถนนสายดนตรีแห่งนี้เขาไปได้อีกไกลครับ
ครับนะฮะแล้วก็ทางของพี่คิมมีคุณจูนกับน้องกลม
ทุกสิ่งที่เป็นอยู่มีอยู่ พี่ได้สอนให้หมดทุกอย่างแล้ว พี่ได้ถ่ายทอดให้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเทคนิค รวมไปถึงทัศนคติต่างๆของการรู้จักที่จะเอาตัวรอดในชีวิตที่เขาจะต้องไปไปทำงานจริงๆพี่ได้สอนไปหมดแล้ว ในส่วนของการที่ว่า หลังจากนี้ไปอ่ะเขาจะไม่มีไม่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้วเพราะเขาดีขึ้นเขาจะดีขึ้นไปเรื่อยๆส่วนชีวิตในแวดวงนี้เขาจะยาวนานแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่าคนดูทางบ้านน่ะจะรักเขาแค่ไหนจะอุ้มชูเขาแค่ไหนจะโอบอุ้มเขาแค่ไหน
และในวันอาทิตย์นี้ครับติดตามให้ได้นะครับใน The Voice เสียงจริงตัวจริงครับทางช่อง สาม นะครับกับทีมของโค้ชแตมและโค้ชโจอี้บอยครับ
แน่นอนที่สุดนะครับ ถ้าเกิดรายการจบแล้ว
ครับ
เราจะมีรายการพิเศษครับ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะวอยซ์ไทยแลนด์ ดอท คอม คือช่วงเวลาของ V Reporter Special Live นะครับ ซึ่งจะต่อจากการไลฟ์สดๆ ผ่านทางช่องสาม
โอ้โห
ทันทีแล้วก็รวมไปถึงรายการย้อนหลังนะครับ
ครับ
ดูได้ผ่านทางเว็บไซต์เช่นเดียวกัน วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้ว
ครับ
มีนัดกันทางช่อง สาม วันอาทิตย์นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ